สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาชมต้นใบย่านางที่คนไทยรู้จักกันดีค่ะ ใบย่านางเขาก็จะมีฤทธิ์เป็นยาเย็น เขาจะเป็นพันไม้เลื้อย เราก็จะทำหลักให้เขาเลื้อยไปเรื่อยๆค่ะ ใบย่านางเขามีวิตามินที่เยอะมากเลยค่ะ มีวิตามิน B1 B2 B3 มีแคลเซียมสูงด้วยค่ะ แล้วเขายังนำมาทำเป็นอาหารได้หลายอย่างมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ และอาหารอีกได้หลายอย่างเลยค่ะ สรรพคุณทางยาเขาก็เยอะมากเลยค่ะ ช่วยป้องกันไทรอยด์เป็นพิษ ป้องกันอาการท้องผูก เวลาเราท้องผูก เราก็จะเอาใบย่านางมาปั่นผสมกับน้ำดื่ม ก็จะช่วยให้เราถ่ายได้ง่ายขึ้นค่ะ สำหรับผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งในระยะแรกๆ ก็จะคั้นน้ำดื่ม ก็จะช่วยให้ก้อนมะเร็งนั้นฝ่อลงได้ค่ะ ช่วยลดความดันโลหิตสูง ช่วยลดน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวาน ช่วยให้น้ำตาลลดลงได้ค่ะ ช่วยรักษาโรคกระเพาะ โรคลำไส้ กรดไหลย้อน ช่วยชะลอริ้วรอยให้หน้าเราอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะ เวลาเราเป็นสิวเป็นฝ้า เราก็จะเอาใบย่านางมาขยี้แล้วก็ทาที่บริเวณสิว ก็จะทำให้สิวนั้นยุบลงได้ค่ะ สมัยนี้ก็จะนำมาแปรรูปเป็นเครื่องดื่มเป็นน้ำใบย่านาง หรือว่าเป็นยาสระผม มีหลากหลายยี่ห้อมากเลยค่ะ ก็จะช่วยป้องกันผมร่วง ผมคัน ทำให้ผมดกดำ ทำให้ผมหงอกช้าลงค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ